รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมที่รักการนอนดึกนะคะ เข้าสู่รายการคนสวยวัดดอนทุกเรื่องผีมีให้ดูค่ะ
ค่ะและในค่ำคืนนี้นะคะห้ามพลาดค่ะเรายังคงนำเสนอเรื่องราวความลี้ลับความอาถรรพ์รวมไปถึงเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับชีวิตหลังความตายทุกคืนวันจันทร์ถึงคืนวันพฤหัสบดีเที่ยงคืน 45 นาทีถึงตี 1ค่ะ
และสำหรับคืนนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวของชีวิตอาสาสมัครกู้ภัยแล้วเรื่องราวเขาจะเป็นยังไงเหตุการณ์ที่เขาพบเจอจะน่ากลัวขนาดไหนไปติดตามชมตัวอย่างกันก่อนค่ะ
มีรถพ่วงกับรถกระบะครับ
รถพ่วง
ประสานงากันกระดูกนี่ไม่กระดูกนี่แหลกละเอียดเลยครับแต่ไม่เละ เราก็ต้องเดินเก็บสมองเขาเก็บชิ้นเนื้อเขารวบรวมใส่ถุงไปเพื่อกลับไปให้ญาติเขา แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ขี่มาปุ๊บ ชนฟุตบาทไฟแลบไปเลย แล้วคนก็กองอยู่ตรงนั้นถ้าเราไปถึงทัน เขาอาจจะไม่ตายก็ได้
สนับสนุนโดยบริษัทคูต้าเฮลตี้ เคลิบอย NGV ปิกอัพแต่งเสร็จจากโรงงาน
ขอต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่คนสวยวัดดอนช่วงที่2ค่ะ
ค่ะและแขกรับเชิญที่มาบอกเล่าประสบการณ์คนเห็นผีก็อยู่กับเราแล้วค่ะขอต้อนรับคุณชาติณรงค์วงศ์ภักดีหรือคุณเตี้ยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ะ
ะ
ก่อนอื่นนะคะ ขอสอบถามสักนิดนึงนะคะท่านผู้ชมคะว่าตอนนี้คุณเตี้ยทำอะไรอยู่คะดูยูนิฟอร์มแล้วน่าสนใจมากเลย
ค่ะ
อาสาสมัครกู้ชีพกู้ภัย ของ
ค่ะ
ขึ้นมันเป็นลูกข่ายของโรงพยาบาลศรีวิชัยนะครับ
อืม
ฐานวิจิตรครับ
เราต้องทำยังไงบ้างคะ อาสากู้ชีพ กู้ภัย
ค่ะ
คือกู้ชีพด้วย
กู้ภัยด้วย
เป็นอย่างไรบ้างคะ
ก็คือ ช่วยคนเจ็บดับไฟ แล้วก็ช่วยสังคมทุกประเภทครับที่เจอ
อย่างนี้อยู่เขตอะไรอะไรยังไงคะ
ผมรักษาการในเขตบกน.ธนทั้งหมดครับ
ธนบุรี
ฝั่งธนบุรี
ทั้งหมด
ฝั่งธนทั้งหมด
เราปฏิบัติหน้าที่ได้โดยรอบโดยที่ว่าไม่ได้ไปทับเส้นคนอื่นเขา
ค่ะ
เราสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้โดยที่ เราไม่ได้ไปแย่งเขาอะไรเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
แล้วส่วนของเราเนี่ยไม่ได้ ไปแย่งเขาเก็บ
อา
เราไปบรรเทาคนเจ็บ อย่างสาเหตุที่ไปถึงที่เกิดเหตุก่อนเนี่ยคือหนึ่งประเด็นแรกเลย
ค่ะ
เราไปประเมินคนเจ็บ
ค่ะ
อา
สองเราไปดูว่าเกิดเหตุจริงไหม
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดเราเรียกรถใหญ่ที่วิ่งมาเนี่ย ใช้ระยะทางวิ่งมาเนี่ย ถ้าเกิดเขาวิ่งมาแล้วไม่เจอเหตุแล้วเกิดมีเหตุอีกที่หนึ่งเนี่ยเขาจะวิ่งกลับไปเนี่ย
ไปไม่ทัน
ไม่ทัน
เกิดเหตุจริงไหมนี่หมายความว่าการที่แจ้งเนี่ยอาจจะผิดพลาดทางด้านข้อมูลสถานที่อย่างนี้เหรอ
ข้อมูลสถานที่สองหนึ่งประเด็นแรกประเด็นที่สองก็มีคนแกล้งบ้าง
อ
อ๋อื
ม
มันยังมีคนใจดำที่แกล้งอยู่ครับ
มีด้วยเหรอ
มีใช่ไหมคะตาย
มีครับ
เออ
แล้ว
มีเขานึกสนุกเขาก็แจ้งเล่นๆไป
ใครก็ตามที่คิดอย่างนี้ที่เล่นอย่างนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คุณทำบาปมากกับคนที่มีจิตใจอาสาสมัครอย่างนี้
ใช
ไม่ควร่ทำนะคะแล้วเวลาเกิดเหตุจริงๆเนี่ย
จริงๆเนี่ยมันไปไม่ทันเนาะ
ถูกต้อง
ใช่ครับ
เออ
แล้วอย่างนี้นะคะเรามาคุยเรื่องวิธีการทำงานบ้างดีกว่า
อา
เหตุการณ์ประเภทไหนที่คุณเตี้ยแบบผ่านมาบ้างแล้วคะอย่างเช่นกู้ภัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่น่ากลัวน่ากลัวเลย
ที่น่ากลัวน่ากลัวก็มีรถพ่วงกับรถกระบะครับ
รถพ่วง
ประสานงากันเส้นราชพฤกษ์มุ่งหน้าเพชรเกษมครับเป็นช่วงบางเฮีย
ว่างเลย
เคสนั้นเป็นเคสที่ใหญ่ที่สุดที่เคยเจอมาเลยกับตัว
เป็นยังไงบ้างคะ
เสียชีวิต3รายครับนะที่เกิดเหตุ สมอง ร่างกายแหลกละเอียดเป็นชิ้นๆนะครับ
แหลกละเอียดเลยอะ
ผู้หญิงตัวใหญ่ๆคนนึงอ่ะท้วมๆมีอายุหน่อย
คนที่อยู่ในรถกระบะ
คนที่อยู่ในรถกระบะเสียชีวิตทันทีนะที่เกิดเหตุครับ2ราย
แล้วที่ว่าร่างแหลกเลยเนี่ยเป็น
ผู้หญิงครับเป็นผู้หญิง
คนขับ
คนในรถกระบะครับ
คนในรถกระบะนี่มาทั้งหมดกี่คน
คนนั่ง คนขับนี่2คนครับ
อ๋อมา 2 คน
2 คนในรถกระบะ คนขับเนี่ย ตัวใหญ่อย่างผมเนี่ยแต่เล็กกว่าผมหน่อยอย่างเงี้ย
ค่ะ
กระดูกนี่ไม่กระดูกนี่แหลกละเอียดเลยครับแต่ไม่เละ
แต่ว่าข้างในน่ะ
แต่ผู้หญิงเนี่ยที่นั่งมาด้วยเนี่ย
ที่นั่งกับคนขับเนี่ย
ใช่ครับ
ค่ะ
แหลกละเอียดแหลกละเอียดครับ100 เมตรแรกที่เดินเข้าไปในที่เกิดเหตุก็เหยียบสมองเข้าไปแล้ว เราก็ต้องเดินเก็บสมองเขาเก็บชิ้นเนื้อเขารวบรวมใส่ถุงไปเพื่อกลับไปให้ญาติเขา เพื่อให้เขาเอาไป บำเพ็ญกุศลเราต้องเก็บให้หมด อาสาตรงนั้นประมาณ100 กว่าคนทุกคนต้องเดินเก็บทุกคน
หมายความว่าเป็นชิ้นส่วนที่หลุดออกมาจากรถกระบะ
ฉีกครับมันฉีกครับมันแตกสมอง
แตกกระเด็นเนาะ
มันแตกกระจายมัน
รถประสานงากันฟุบ
กระบะคันหนึ่งไม่เหลือชิ้นดีครับ
อยู่ข้างล่างรถพ่วง
คือมันกระจายออกเป็นชิ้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 น
ว้ายเหรอคะ
แล้วก็ชิ้นส่วนของผู้หญิงคนนี้ เป็น100 เมตรอะเดินเก็บกันอะ คือเก็บกันใส่ถุงใส่เก็บกันใส่ถุงมือแล้วก็เดินเก็บกันเดินเก็บมารวบรวมกันไว้
คือ100 เมตรนี่เป็นอวัยวะของผู้หญิงคนนี้ทั้งหมดเลย
ใช่ครับเป็นชิ้นสมองชิ้นเล็กๆเห็นอยู่ที่พื้นเนี่ยก็ต้องเอานิ้วแคะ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 ออกมา
อ๋อ
กำกำกำใส่มือไว้ใส่มือไว้แล้วก็เดินไปรวมกันไป
สนับสนุนโดย AJ DVD Home Theater และเครื่องเล่นคาราโอเกะ Boeing Holiday Tour and Travel
มีพวกพี่ๆเขาบอกกันต่อมา
ค่ะ
เราต้องเก็บคืนเขาให้หมด
อืม
แล้วเดี๋ยวเขาจะอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเขาจะไม่ไปเกิดเดี๋ยวเขาจะเป็นห่วง
อืม
ต้องเก็บคืนเขาให้หมดเขาบอกกันมานะ
ค่ะ
ถ้าเป็นเราล่ะปุ๋ยอ้อมเคยลองคิดมาถ้าเป็นเราเห็นประสบอุบัติเหตุอย่างเงี้ยเราจะ
ใช่
ช่วยเหลือได้ขนาดนี้ไหมน้ำใจคนจริงๆต้อง
เออ ใช่
น่าทึ่งมากน้ำใจของคนที่เป็นอาสา
ใช่
พอตอนที่ยังไม่ได้ทำเนี่ย ก็เจอเหตุกับแบบนี้มาแต่ว่ามันก็ไม่ถึงขนาด เละมากแค่ว่า เขาตายอยู่ต่อหน้าเนี่ย
อา
เราทำอะไรไม่ได้เรายืนได้แต่ยืนมองเขาว่า
อืม
จะทำไงดีอะไรอย่างเงี้ย
ตายต่อหน้าคือยังไงคะ
คือ เรานั่งเล่นกันอยู่ตรงแยกแถวบ้าน
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีมอไซค์ขี่มาปุ๊บ ชนฟุตบาทปุ๊บ แวบไฟแลบไปเลย แล้วคนก็กองอยู่ตรงนั้น เราก็เดินไปดู แล้วก็บอกให้คนขี่มอเตอร์ไซค์ไปตามรถกู้ชีพมาเพราะรถกู้ชีพจะ
ค่ะ
standby อยู่ในซอย
ค่ะ
เขาออกมาเขาจะออกมาเนี่ย เขาก็จะขาดใจพอดีแล้ว
อืม
แล้วมาทราบทีหลังว่าไปขาดใจบนรถ
อืม
มันคิดในใจว่าถ้าเกิดเราแจ้งเขาเร็วกว่านี้เขามาเร็วกว่านี้ ก็คงจะดี
อืม
ก็คิดอย่างเดียวว่า ถ้าเราไปถึงทัน เขาอาจจะไม่ตายก็ได้
ค่ะ
อ้อ
นี่คือสาเหตุที่เราอยากทำ
อะไรคือ เหตุการณ์ไหนที่ช่วยเหลือได้ยากที่สุดคะอาทิเช่นไฟไหม้คนตกน้ำหรืออะไรประมาณนี้ป่ะคะ
ไฟไหม้เนี่ยเหนื่อยสุดครับ
เหนื่อยที่สุด
เหนื่อยที่สุด ตอนไหม้อยู่เนี่ยเราไม่เหนื่อยหรอกวิ่งกันแบบ วิ่งเข้าวิ่งออกลากสายดับเพลิงฉีดน้ำกัน
ค่ะ
เหนื่อยมากพอ ดับเสร็จนั่นแหละครับถึงจะรู้ว่าหมดแรง
อ๋อ
เดินกลับบ้านยังไม่เป็นเลยแหละ นี่ก็ไปเจอที่แบบตายคาเห็นกับตาเลยว่าเขาเสียชีวิตไปเลยก็มี เพชรเกษม31ยืนเกาะลูกกรงจนกระทั่งเสียชีวิตไปเลย
ไม่สามารถออกมาได้เพราะว่าติดเหล็กดัดใช่ไหมคะ
ไม่สามารถออกมาได้ ติดเหล็กดัดเกาะเหล็กดัดอยู่จนกระ
เหตุการณ์นี้ตลอด
เราก็เข้าไปไม่ถึงเขาใช่ไหมคะ
ทั่งล้มลงไปเลย เพราะว่าทอยแคบมากแล้วก็รถดับเพลิงเข้าไปไม่ถึง
ค่ะ
ค่ะ
แหล่งน้ำธรรมชาติไม่มี
อา
รถน้ำมาไม่ทัน
อืม
กว่ารถน้ำจะมาเขาเสียชีวิตแล้ว
ค่ะ
เราทำได้แค่ ปลอบญาติเขา ว่าจะเดี๋ยวรถน้ำมารอแป๊บนึง
ปลอบญาติที่หลุดออกมาทัน
เอาน้ำที่อยู่ใกล้ๆที่สุดน้ำก๊อกน้ำสายยางฉีดเลี้ยงไว้ เพื่อให้มันไม่ลุกไปกว่านี้ก็ทำไม่ได้ทำได้แค่นั้น
ฉีดเลี้ยงไว้ได้แต่ว่าไม่สามารถทำให้ไฟเนี่ยมอดได้
ฉีดเลี้ยงได้ ไม่สามารถทำให้ไฟดับได้
อืม
แล้วไฟเวลามันลุกทีมันเหมือนกับปีศาจอะครับ
นะคะ
มันวูบขึ้นมามันมีฤทธิ์มันมีพลังของมันขึ้นมาเองอะ
ค่ะ
ก็ไม่อยากจะเชื่อตัวเองเหมือนกันว่ามันมาได้ไง
ค่ะ
แต่มันมีพลังของมัน
อันนี้ก็ต้องเตือนเหมือนกันนะคะเรื่องการติดเหล็กดัดอันตรายมากกลัวโจรจะเข้า
ใช่
แต่เวลาเกิดภัยพิบัติอัคคีภัยเนี่ยคนในบ้านนี่แหละที่จะออกจากบ้านไม่ได้
ค่ะ
และเวลาเขาส่งเครื่องกระเช้าขึ้นมาออกไม่ได้เพราะติดเหล็กดัดของตัวเองอันตรายมากมุ้งลวดที่มันเปิดได้ก็
ใช่
คุณผู้ชมครับเหตุการณ์กำลังน่าตื่นเต้นเลยนะครับแต่รายการคนสวยวัดดอนได้หมดเวลาลงแล้วแล้วกลับมาติดตามกันได้ใหม่ในคืนถัดไปวันนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ